สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เจอกันวันนี้พี่น้องครับ27 มิถุนายนนะครับผมพี่น้องครับ เจอกับผมอีกแล้วกับช่องชวนชมไผ่น้อยพี่น้องครับช่องชวนชมช่องเล็กๆนะครับพี่น้อง นี้พาพี่น้อง FC มาดูดอกชวนชมพี่น้องครับ หลังจากที่ย้ายมาที่ใหม่พี่น้องครับย้ายออกจาก ที่เดิมนะครับมันมืดมันทึบเกินไปพี่น้อง ก็ได้ย้ายออกมาไว้ด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับนะ วันนี้จะพามาดูดอกชวนชมล้วนๆเลยนะครับหลังจากที่ผมบอกว่าการรักษาดอกนะครับพี่น้องครับเราจะต้อง ไม่ปล่อยให้กระถาง ขาดน้ำนะครับไม่ปล่อยให้ชวนชมเราขาดน้ำดินแห้งเกินไปนะครับพี่น้องครับ หลังจากให้น้ำเรียบร้อยพี่น้องครับ มาวันนี้ก็ดอกบานกันพึบเลยนะครับ ชวนชมที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับพี่น้องครับล้วนแล้วแต่อยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่ ต้นนี้เฉพาะดอกซ้อนล้วนๆพี่น้องครับนี่ ชวนชมนะครับ ดอกซ้อนล้วนๆเลยพี่น้องนะครับ ยกเว้น ดอกชั้นเดียวพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับ <coughs> ยกเว้นดอกแบบนี้พี่น้องนะครับ ผมไม่ได้เอามานั่งแท่นนะครับ เพราะว่า จะเอาเขาไปอยู่ส่วนของเขานะครับพี่น้องครับนี่ ก็รอก่อนหาไม้ดีๆก่อนนะครับ ก็จะมาทำ แฟนซีครับนี่ ก็จะมีรวยจังเลยขอให้รวยนะครับประมาณนี้พี่น้องนะครับ ส่วนนี้ก็รวยจังเลยพี่น้องครับ ถึงต้นจะเล็กพี่น้องนะครับนี่แต่ก็ มีดอกเยอะมากนะครับ ดอกสามารถบานได้ อย่างดีเลยนะครับพี่น้องครับนี่ วันนี้ผมก็จะ เอาน้ำมา เทลงไปอีกหน่อยพี่น้องครับนี่เทลงไปอีกหน่อยนะครับ ว่าน้ำดินเริ่มแห้งแล้วพี่น้องครับนี่แห้งอีกแล้วครับนี่ ครับ ถ้าไม่เอาน้ำมารด ก็ต้องไปผสมดินเอาไว้พี่น้องนะครับ ผสมดินไว้ก่อน เปลี่ยนกระถางให้เขาไปเลยนะครับพี่น้องครับเขาจะได้โตกว่านี้นะครับพี่น้อง ดอกชั้นเดียวพี่น้องนะครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนดอกซ้อนพี่น้องครับ ดอกซ้อนก็ จะประมาณนี้พี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นไม้นั่งแท่นพี่น้องครับเขาบานแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ ดอกแรกเขามาแล้วนะครับ มันสวยดีพี่น้องนะครับอันนี้เป็นบาร์บี้นะครับพี่น้องครับเป็นบาร์บี้นะครับ ไม่ได้ติดไวรัสอะไรทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับนั่งแท่นก็ เป็นเหมือนต้นแม่เขาเลยพี่น้องนะครับ ต้นแม่ยังไงต้นลูกก็อย่างนั้นเลยนะครับ ไม้ต้นนี้ก็นั่งแท่นเอาไว้3สีพี่น้องครับ รอ กิ่งนี้เขาโตก่อนพี่น้องกับกิ่งนี้นะครับ รอเขาโตก่อนครับก็จะได้ไม้5สีนะครับพี่น้องครับนี่ ผมก็ต้องเลี้ยงจนกว่ากิ่งเขาจะใหญ่ พร้อมที่จะนั่งแท่นได้นะครับผมก็จะเลี้ยงไปก่อนนะครับ ก็เป็นไม้แฟนซีนะครับต้นเล็กๆพี่น้องนะครับ อยู่ในกระถาง6 นิ้ว 7 นิ้วนี่แหละนะครับ ชวนชมที่ไม่ได้นั่งแท่นเลยพี่น้องครับ นี่เลยพี่น้องยังไม่ได้นั่งแท่นเลยนะครับนี่ รอดูดอกให้มันชัดเจนก่อนนะครับ ก็ได้เห็นดอกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ นี่เป็นเชอร์เบตพี่น้องครับเชอร์เบตนะครับ พี่น้อง FC ท่านไหนที่ชื่นชอบดอกเชอร์เบตนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้พี่น้องนะครับ ดอกจะ ออกสีหวานๆหน่อยนะครับ กิ่งเขาจะมีข้อถี่หน่อยพี่น้องนะครับ โอเคเลยดอกเชอร์เบตนะครับนี่ พี่น้อง FC ท่านไหนชื่นชอบเชอร์เบตก็ไปหามาพี่น้องนะครับ เหมาะแก่การนั่งแท่นอยู่พี่น้องครับนี่ ดูข้อกิ่งมันนะครับ นี่ข้อถี่อยู่นะครับพี่น้องครับ ถ้าเราตัดให้เขาแตกกิ่งใหม่ก็ เขาก็จะแตกได้เยอะกว่านี้พี่น้องนะครับ ต้นนี้ผมก็เลี้ยงสมบูรณ์แล้วแหละนะครับ พร้อมที่จะตัดแล้วพี่น้องครับตัดนะครับตัดให้เขาแตกกิ่งใหม่นะครับ ก็จะตัดให้มันสั้นลงพี่น้องครับประมาณนี้แหละ เอาไว้สัก2ข้อนิ้วมือพี่น้องครับเนี่ยให้เขาแตกพุ่มใหม่นะครับ นี่ก็เป็นของเชอร์เบตนะครับพี่น้อง FC ครับ ดอกสวยๆเลยครับ อันนี้ก็เห็นกันจนเบื่อแล้วแหละนะครับนี่ ใครๆก็ชอบนะครับพี่น้องครับสำหรับไม้ต้นนี้ ส่วนนี้ครับพี่น้องครับเนี่ย หวานแหววเหมือนกันพี่น้องนะครับนี่ พี่น้อง FC เห็นก็รู้เลยแหละนะครับดอกนี้ มายานะครับพี่น้องครับเป็นมายาพี่น้องนะครับ กิ่งมายานี่ข้อไม่ถี่นะครับพี่น้องครับข้ออยากจะห่างหน่อย กิ่งใหญ่นะครับพี่น้องเป็นไม้ที่มีกิ่งใหญ่มากนะครับ แต่ข้อเขาไม่ถี่พี่น้องครับ นี่ก็ยังไม่ได้ตัดไปเลยพี่น้องครับนี่ จะต้องตัดแต่งใหม่แล้วพี่น้องนะครับ สำหรับมายานะครับนี่ ไม้ก็มีหลายสีพี่น้องครับนะ พี่น้อง FC ชื่นชอบดอกแบบไหนนะครับพี่น้องครับ ถ้าเห็นผมลงคลิปนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะครับให้พี่น้อง FC เรา เพื่อนๆเราเขาได้เห็นนะครับว่า ชวนชมแต่ละสีนะครับแต่ละดอกมันเป็นยังไงพี่น้องนะครับ สีไหนสวยสีไหนไม่สวยนะครับ ผมก็จะเน้นไปเฉพาะสีที่มันสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินดูพี่น้องครับนี่ ว่ามีสีไหนมั่งนะครับ สำหรับไม้ที่เอามานั่งแท่นไว้11สีพี่น้องครับก็จะเป็นพวก ดอกซ้อนทั้งหมดเลยครับ ส่วนดอกชั้นเดียวพี่น้องนะครับก็รอก่อนนะครับ กำลังมองหาไม้ที่มันมีกิ่งเยอะๆอยู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC มาดูกันนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับในส่วนของดอกรุ่งอรุณนะครับพี่น้องครับ ชวนชมดอกซ้อนเหมือนกันพี่น้องนะครับ กิ่งเขาใหญ่มากพี่น้องครับข้อเขาก็ห่างเกินนะครับพี่น้องเนี่ย การนั่งแท่นก็ แทบจะหา ข้อตาไม่ได้เลยพี่น้องครับเนี่ยชวนชมไม่ค่อยอยากจะมีข้อเลยนะครับ แต่ดอกเขาสวยนะครับพี่น้องครับดอกเขาจะเยอะนะครับ เป็นลักษณะของรุ่งอรุณนะพี่น้องนี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไม้ข้อใหญ่พี่น้องนะครับ กิ่งใหญ่มากนะครับ มาดูแดง จักรพรรดิกันพี่น้อง FC ครับแดงจักรพรรดินะครับ นี่คือแดงจักรพรรดินะครับพี่น้องครับดูกันชัดๆเลยนะครับบานยังไม่เต็มที่นะครับพี่น้อง แดงจักรพรรดินะครับพี่น้องครับ <coughs> ไม้ก็ ข้อไม่ถี่เท่าไหร่นะครับพี่น้อง ลักษณะดอกนะครับพี่น้องครับ เป็นดอกซ้อนนะครับพี่น้อง น้ำแห้งพี่น้องครับนี่ ไม่มีน้ำเลยนะครับ นี่นะพี่น้อง ดอกซ้อนแดงจักรพรรดินะครับส่วนคาราเมลพี่น้องครับคาราเมลนะครับ ไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์พี่น้องนี่ ที่ให้ดอกเยอะมากนะครับพี่น้องครับคาราเมลนะครับ เต็มคาราเบล คาราเมลพี่น้อง ดอกคาราเมล จะบานเก่งมากนะครับ <coughs> เหมาะแก่การสะสมนะครับพี่น้องครับดอกคาราเมลนะครับ นี่อันนี้เป็นบาร์บี้ต้นแม่พี่น้อง <coughs> บาร์บี้ต้นแม่นะครับ ก็ได้ตัดไปแล้วนะครับกิ่งเขานะครับนี่ดอกเขาอยู่ข้างในพี่น้องครับนี่ ครับ ดอกบาร์บี้นะครับ <coughs> ดูยังไงก็สบายตาพี่น้องนะครับบาร์บี้เฟอร์รารี่พวกนี้นะครับ <coughs> ไม้ที่เราจะต้อง บำรุงหมอยบำรุงเขาใหม่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับส้มจิ๋วพี่น้อง นะครับส้มจิ๋วนะครับ ผมให้พี่น้อง FC ดูนะครับลักษณะไม้นะครับนี่ ขาดน้ำขาดปุ๋ยนะครับนี่ ปุ๋ยไม่ขาดแน่นอนแต่ว่าขาดน้ำพี่น้อง นี่ครับ ส้มจิ๋วนะครับพี่น้องครับอย่าให้ ไม้เป็นแบบนี้นะพี่น้องครับเนี่ยดินมันแห้งนะครับนี่เห็นไหม มีดอกก็ไม่บาน เดี๋ยวดอกก็ร่วงโรยนี่ ส้มจิ๋วพี่น้อง ดอกส้มจิ๋วก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องครับดอกไม่ใหญ่นะครับพี่น้อง ดอกไม่ใหญ่ แต่เป็นดอกซ้อนนะครับพี่น้องครับ ดอกไม่ใหญ่แต่ให้ดอกเยอะมากพี่น้องนะครับ ส้มจิ๋วเป็นไม้ที่เหมาะแก่การนั่งแท่นมากๆเลยพี่น้อง ส้มจิ๋ว และก็รวยจังเลยนะครับ นี่ ครับเห็นไหม พี่น้อง FC ครับดูนะครับนี่ ดูกิ่งเขาพี่น้อง นี่ครับ เราตัดเอาแค่ข้อมือเดียวพี่น้องครับนี่เอาไปนั่งแท่นก็ได้พี่น้อง เยอะมากนะครับ ข้อเขาครับ พร้อมที่จะแตกตากิ่งตลอดเวลาพี่น้อง นี่ครับ ผมก็ยังไม่ได้เอาไปทำเลยพี่น้องครับสำหรับส้มจิ๋วนะครับ รวมไปถึงรวยจังเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับส้มจิ๋วเป็นดอกซ้อนพี่น้องนะครับ สวนรวยจังเลยดอกเดียวนะครับ นี่ต้องให้น้ำอีกพี่น้องให้น้ำอีกใบเหลืองใบเหลือง <coughs> ไม้เรามันจะโทรมพี่น้องครับนะถ้าเราปล่อยแห้งเกินไปก็ไม่ดีนะครับ อันนี้ดอกขาวนำโชคพี่น้อง ขาวนำโชคนะครับ กล้องผมมันจับไม่ค่อยได้หรอกพี่น้องครับดอกมันขาวเกิน นี่ครับ ขาวจริงขาวจังพี่น้อง ลักษณะดอกขาวนำโชคพี่น้องครับเขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับพี่น้อง เวลาบานมาก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ขาวโพละเลยนะครับพี่น้องครับ ส่วนไม้ต้นนี้พี่น้องครับนี่ที่เราปลูกกันไว้3ต้นนะครับในกระถางเดียวพี่น้อง นี่นะครับ แห้งอีกแล้วดินครับแห้งไป รอแค่เขาออกดอกพี่น้อง3ต้น สมบูรณ์ดีนะครับประหยัดกระถางพี่น้องครับ
แล้ว
นี่นะครับ
ร้อย
ครับผม
ฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกกับตารู้แล้วลูก กางเกงก็ไม่ใส่ <laughs> นี่พี่น้องครับ สวยนะ ส่วนตัวชอบมากพี่น้องครับเนี่ยสำหรับบาร์บี้พี่น้อง ยังไงก็สวยนะครับดูสบายตาดีพี่น้องนะครับผม นี่ครับผมพี่น้องครับ เราแค่ไม่ปล่อยให้ดินมันแห้งเกินไปพี่น้องครับนะเมื่อชวนชมมีดอกนะครับ เราอย่าไปปล่อยให้ดินมันแห้ง นะครับเราต้องรดน้ำพี่น้องเราต้องรดน้ำเขาด้วยนะครับเพื่อให้เขามี แรงที่จะบานได้นะครับพี่น้องครับนี่ พี่น้อง FC ก็อย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อย เอาน้ำมารดด้วยนะครับเทลงไปเลยพี่น้องครับนะ เทลงไปแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เป็นอาทิตย์นะครับ ถ้าเขาแห้งแล้วก็รดอีกนะครับนี่ <coughs> อันนี้เราต้องเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้อง ดอกมันก็จะอยู่ได้นานพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับชวนชมเราก็ ดอกเขาจะอยู่ได้นานพี่น้องนะครับถ้าเราไม่ปล่อยให้ดินมันแห้งนะครับ เราต้องพยายามเอาน้ำมารดเขาด้วยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่รดเหมือนกันพี่น้องครับวันนี้นะครับนี่เขามีดอกแล้วก็ต้องให้น้ำพี่น้องนะครับผม จัดที่ใหม่พี่น้องครับตรงนี้ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะครับ น่าจะเปลี่ยนที่ใหม่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวจะไปเคลียร์ที่เดิมก่อนพี่น้องนะครับมันมืดไปนะครับ นี่นะครับ สำหรับคนที่รักดอกชวนชมนะครับพี่น้องครับลาไปก่อนพี่น้องนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมพี่น้องครับนะขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ นี่ครับผมลาไปด้วยดอกไม้เลยนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ